ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งคำถามสามตัวช่วยนะครับ
ครับผม
เรากันทุกวันนะฮะวันนี้มีคำถามออฟไลน์นะฮะคำถามคือเลือกใช้INTERNETบ้างต้องบอกก่อนคุณผู้ชมฮะค่ายผู้ให้บริการINTERNETเนี่ย
อ่ะครับผม
จริงๆมันมีเยอะส่วนไอ้เจ้าที่หลักๆที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็ชั่นไปนี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
บัง
นี่คือค่ายที่เห็นกันบ่อยๆ
อ่า
ตามโฆษณาทีวีผมพูดตรงนี้เลยนะทุกคนนะที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ก็ล้วนกากทั้งสิ้น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันกากเพราะอะไร
เขาเรียกว่ามันกากจากคนอื่นเขาบอกมาอย่าไปใช้นะคุณโหห่วยมากเลยไม่ติดสัญญา12
อ่ะ
เดือนไม่งั้นยกเลิกไปแล้วเด็ก
แต่กลับไปถามอีกคนหนึ่งอะ
เออ
แรงดีเนี่ย
ก็ดีนี่ก็เสถียรดี
ก็ใช้ได้อยู่ไม่เห็นเป็นไรการที่คุณจะเลือกใช้ค่ายINTERNETสักค่ายหนึ่งเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือตัดไอ้คำพูดเรื่องนี้ออกไปก่อนนะฮะแล้วพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่ผมบอกดีๆเดี๋ยวมาดูข้อแรก
เห็นไหม
มา
กันคุณไม่ต้องสนใจว่าINTERNETเนี่ยค่ายไหนมันใช้ได้ดีสิ่งที่คุณต้องสนใจนะคุณชุนนะ
ค่ายไหนที่มันใช้ได้
ต้องบอกว่าINTERNET เนี่ยไฟเบอร์มันไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศทุกพื้นที่อย่างที่คุณชุนบอกนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปตามหามาให้ได้ฮะว่าไอ้บ้านของคุณเนี่ยค่ายไหนเขาเข้ามาถึง
อ่ะถูกต้องครับ
อืม
นะครับวิธีเช็คเนี่ยนี่เบอร์ call center ที่ผม
คอลเซ็นเตอร์นะฮะ
อันนี้จากเว็บไซต์อะไรเนี่ยเว็บเนี่ย
ซีรีส์คู
เว็บเนี่ยนะ
wixsite.com
นั่นน่ะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมถามเขาด้วยนะครับว่า
ครับ
ความเร็วสูงสุดที่ได้เท่าไหร่ในกรณีที่ถ้ามันถึงแต่ในกรณีที่ไม่ถึงนะครับคุณอาจจะต้องสืบเสาะเอาเองว่าค่ายไหนอยู่ใกล้สุด
ใกล้สุด
แล้วก็ไปตรวจสอบดูซิว่าที่ใกล้สุดเนี่ยถ้าเดินสายพ่วงมาที่บ้านของคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีเพิ่มเติมเท่าไหร่ถ้ามันสูงเกินไป
เดินสาย เพิ่มเท่าไหร่
Router 4G
จีเป็นตัวเลือก
ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
อ่าครับผม
Okay.
ครับข้อ2ฮะก็คือไอINTERNETจะกากไม่กากเนี่ยก็คือขึ้นอยู่ข้อนี้ฮะคือพฤติกรรมการใช้INTERNET ของ
อืม
อ่า
ตัวคุณเอง
อันนี้ต้องสำรวจตัวเองก่อน ว่าตัวเองเป็นคนใช้งานเน็ตแบบไหน
ครับถ้าคุณใช้งานแค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนิดหน่อยเนี่ย
มันพอนะครับเกม mobile เนี่ยเหลือๆเลย
พอเหลือ
ผมบอกให้
นะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
นะก็
starter มันไม่ใช่10เมก20เมกนะ
<laughs> ใช่ใช่
มันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ
แต่ไอ้ที่มันเจ๊งเนี่ย
แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ
เป็นพวกไลฟ์สด
ไลฟ์สด
อันเยอะอันเยอะเยอะ
คือถ้าคุณใช้ stream หนึ่งเลยถ้าคุณใช้ stream
อ่า stream
ถ้าคุณไลฟ์สดหรือคุณต้องการใช้INTERNETแบบที่มัน real time จริงๆเช่นแบบเทรดหุ้นอะไรเทือกๆนี้ฮะคือการใช้INTERNETแบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของขาอัพโหลด
ใช่
อ่า
มากขึ้นหน่อย
คุณต้องให้ความสำคัญกับขาอัพโหลดนะครับสำหรับขาไลฟ์ทั้งหลาย นะฮะ
ถูกต้องนะฮะ
จดจำไว้
จดจำไว้ว่าค่าอัพโหลดมีผลต่อชีวิตคุณมากๆค่าดาวน์โหลดสำคัญเวลาไหน
อ่า
สำคัญเวลาคุณเรียกดูเว็บไซต์คุณจะดู
อ่าฮะ
YouTube คุณจะดู Netflix มันเป็นการดาวน์โหลดเข้า
ดาวน์โหลดเข้ามา
ครับผม
แต่ว่าเวลาที่คุณไลฟ์ออกไปเนี่ยมันเป็นขาอัพโหลดนะครับ
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีคนข้างๆคอยอัพโหลด มีคนไลฟ์สัก3คนในบ้านคุณมีขาอัพโหลดแค่100เดียวมันจะไปเหลือขิงอะไรครับ
ตรงนี้แหละฮะพฤติกรรมตรงนี้แหละจะเขาเรียกว่าจะสะท้อนจำนวนแพ็กเกจที่คุณควรจะเลือกให้อย่างถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องครับ
นะครับสรุปนะฮะก็คือคุณเลือกค่ายมานะฮะค่ายนี้มาถึงคุณก็มาดูแพ็กเกจของเขาว่าของเราเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่คิดไว้ในใจเลยอย่างผมเนี่ยผมทำงาน ไลฟ์ผมทำ stream ผมทำไลฟ์อยู่ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ยผมก็อาจจะเริ่มใช้แพ็กเกจที่1กิกทับ300แล้วกันผมสมมุติผมเลือกแพ็กเกจนี้ไว้ในใจแล้วก็ไปดูเลย1กิกทับ300ของค่ายเนี่ยมีไหมถ้าไม่มีเอาที่ใกล้เคียง
อ่า ใกล้เคียงพอ
จะบวกขึ้นไปหน่อยก็ได้แล้วก็ดูราคาใช้จ่ายแค่นั้นเองคุณจะได้แพ็กเกจที่มันคุ้มค่าในส่วนสุดท้ายอันนี้สำคัญผมมีความจริงที่เขาเรียกว่าเป็นความจริงที่น่าเศร้าจะเห็นชัดๆโดยเฉพาะแพ็กเกจที่เป็น1กิก
สำคัญ ฮะ
ประทานโทษนะครับขออภัยจริงๆนะครับที่ท่านจะใช้ wireless ได้ไม่ตามแพ็กเกจที่ท่านขอ
แน่นอน
แน่นอนนะฮะ
เป็นการแน่นอนตัวอุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะครับเขาจะรองรับแพ็กเกจนะฮะ
ผ่านสายแลนเท่านั้น
ถ้าคุณต้องการจะใช้
wireless ที่มัน
Wireless
speed มันจี๊ดจ๊าดหน่อย
อ่า
คุณก็ต้องไปจัดหาซื้อมากันเองนะครับ
คือแบบผมขอแสดงความเสียใจไว้ได้เลยนะคุณไม่ได้ใช้อย่างนั้นแน่นอน
ครับ
ถ้าคุณไม่เปลี่ยน Router
ถูกต้องโดยเฉพาะเน็ต1กิกนะครับ
ใช่ฮะนี่นะ นี่ฮะต้องตัวนี้
ก็แนะนำเป็น NETGEAR
นะนี่เลยนะฮะ NETGEAR นะครับ
ฝั่งโน้น เนาะก็เป็นรุ่นตั้งแต่พวกตระกูล AX ขึ้นไป
ถูกต้องครับ
ชงมาถึงตรงนี้เนี่ยสุดท้ายก็คืออย่าลืมเลือก Router ดีๆ
นะ
สักตัวหนึ่งนะครับมาเขาเรียกว่ามาทำให้
นะครับผม
Wi-Fi ของคุณเนี่ยมันใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพคุ้มค่าที่สุดแล้วกันนะฮะขอบคุณคำถามจากออฟไลน์นะครับ
ถูกต้องครับผม จริงๆนะฮะ
<laughs> เอาไปที่คำถามต่อไปแล้วกันนะครับ
อ่า